ก่อนนะ
ไม่ต้องด่ามาเด้อด่ามาฉันนี่
โอ้ย บอดยา
จะได้บ่ด่ามาไง
บอดยา
สิมาหยังสิมาแย่งผู้ชายสันให้หยัง ผู้ชายให้คนกันแล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะบาดเสียวไปก็นี่อีกนะ
เดี๋ยวก็เอาไปลงตัดไปลงเลยนะจ้า
โอเคครับนี่คือศิลปินของแสงทอง
คือไม่ผู้แอบถ่ายผมขึ้นอ่ะ ผู้แบบพี่แล่น เมียไปกินหมูกระทะกับผู้ชายแต่ว่าผัวไปยั่วเกย์อยู่หน้าเวทีเลยสินะ
บอเด้อฉันไปเรียบร้อยเด้อ
เคียมมาสั่น
ถ้าไปนั่งนิ่งๆเด้อ
เคียมมาสั่น
เคียมภาพลักษณ์เขาต้องมาทีหนึ่ง
คนละ300,000 บาทนะครับผมตรงที่ส่วนนะครับ ขอบคุณครับทำของมาติดตกลงนะครับผมให้เข้าใจซึ่งกันและกันในที่แม่ของที่เพจมวลใดที่พ่อที่แม่ของพ่อพาลูกพาหลานมามวลมาเจอเต็มที่นะครับเป็นการเสียเวลาครับช่วงนี้นำพาทุกท่าน นี่คือหัวหน้าผู้นำทีมงานเจ้าของผลงานเพลง หมาแดก หัวผัก ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับน้ำตาหยดบนรถไฟ จากการสร้างสรรค์โตเกียวมิวสิก นี่คือหัวหน้าสุดแรงแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ เมื่อเสียงเร็วแม่บ้านแสงทองกราบสวัสดีพี่น้องค่ะ พี่น้องชาว ม่วงลาดแม่นบ่ ม่วงลาดได้เนาะ
โอ้ย
จักเดียว ตำบลม่วงลาดพี่น้องชาวจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
ตกมาปีนี้แพ้วเข้าเถ่าแล้วความจำกับว่าดีปานใดเด้อ มันกับพอคือตอนเป็นแสบเป็นสาวแล้วเนี่ย
เอา
แห้งเลยผัวเด็กหน่อยแห้งปิดไปไหนซุ้มมือนี่
เป็นแบบไหนเป็นแบบไหน
ฮะ
เป็นแบบไหน
มือหนึ่งแปดฤดูกับนี่ ปกติบ้านเขามีหนาวมีหอนมีฝนนะ สาววันนี้มีหอนหิมะ
พี่ เจ้ามาจากไหนก่อน กาฬสินธุ์กับมาเจีย มาท้องค่า ขอเสียงกาฬสินธุ์แล้ว
เจ้าก็จะเป็นคือแพ้วแพ้วกันนอน
คือคอยบอกได้พ่อ
หนีเขี้ยวคือแพ้วแพ้ว
ว่าสวยสิเป็นสีเล็กหน่อย
บอกไปเนาะ
มาพี่น้องสาวสักหน่อยว่า
เจ้าภาพนะ
ว่าเจ้าเมียเจ้าภาพขอบคุณสำหรับลาบเป็ดแซ่บแซ่บ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงคนขอ เที่ยวไหนเร็ว กูเดินไปตั้งแต่เที่ยวกันตอนนี้แล้วพี่ชวนเที่ยวผ่านมา สูงเกินจากปฏิบัติปีน้ำเกินที่ก็น่าทุกข์กัน มันไม่กันเกินที่รักมันก็ ไอ้บ้าน หัวใจแต่น้องคนเดียวเดียวแต่เดียวต้องรอดตามรถไฟสาวโบ การคนละบุกบ้าน ได้ยินเสียงลูกรถไฟกระแทกแรงเข้าไปโต้ลังใจจะกระจับปวดปวดเจอกระชับเจอกระชับปวดปวดเจอกระชับเจอกระชับ
จึงกับจากปวนฝากผลงานเพลงใหม่นะพี่น้องเด้อ
ที่ฉันทุกที่ดอกกระดังกระดอกหนึ่งของมันเบอร์ มันเบอร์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 ปวดตอนไหนมาทำใจเสือเขาเดินแต่เราก็จะเขาเก็บมาขนมว่าใส่กันไปโงกสามมาส่งสาร เซลฟี่มานะคะ นั่งมองที่เขาใส่สนลงป่า บอกว่ายังนะมันสวนสุดแล้วละน้องอะไรได้เลยเราสิเลยเขาก็ นั่งน้ำกะโยนคนก็โดนจะไหลเขาแค่น้องสร้างมาตัวมาหลอกปากสองแต่ถึงเป็นเสีย เรียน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 ตอนนี้เรียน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 ตอนนี้ยังไม่ได้จากเรียนนี้ขบวนมาหน้าตาต่อไปมาทวนเลิกมาทวนกับเลิกความเลิกมาทวนกับเลิกความ ไปเสียงจึ๊กกระชากจึ๊กกระชากหมุนหมุนหมุน นักบอกของผมมาสู่นะผู้ชนแรงแรงปูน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 แรง ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผม
นักไก่เวลาวันดีนักไก่เวลาวันดีปฏิทินเจ็ดมือมาเลือกมาช่วงห่วงกับเพื่อนนี่วันดีเป็นทักว่าเลยนะลาพูดวันดีนะ ลาพูดวันดีนะเออถ้าไอ้มัน กิน
ขอบคุณครับแม่
กินสันจุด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 พ่อปาก ให้มันยืนสูงไปไม่ท้อพ่อแม่พ่อยันดังหัวจังในชัวนอกใจของไอ้เกิดจะไปไปรักตรงเทให้มันเจ็บแล้วยังจดน้ำตาที่จับไว้จดก่อนตอนไปมาบวชครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ
ขอบคุณมากมายในค่ำคืนนี้
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ ย่ายอดหนูไหน ลูกคืน เจ๊เจ๊ ลุย โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เลยมาไก่กันเราเสีย
ผู้ใหญ่บ้าน น้อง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 จ๋ามาแท้นาน้องใหญ่แท้ อาสิเป็นคนคอยที่แท้
ไปหน้าออกแล้วออกแล้ว
ไปน้ำสิแท้ไปน้ำสินา
ไปหน้า
ออกแล้วโอเค
ออกแล้ว
โอ้ยกินซุปน้ำไม้มันก็เลยแบบผิดดีมาก
เอาที่คิดแล้ว
ที่ไหน